มาค่ะมาเที่ยวชมพามาเที่ยวชมทะเลค่ะ
Det der, det bliver nok sådan noget kapitel. Hvad fanden? Nej, der er. Nå, nej.
สวยไหมคะสวยไหมสวยไหม ทะเลนะคะ พามาเที่ยวค่ะ มาชมอันนี้เขาทำใหม่นะคะ อยู่ไม่ไกลจากที่พักนะคะ เห็นไหมคะที่พักนู่นตึกสูงๆนู่นนะคะ นู่นนะคะนู่น ที่พัก ท่าเรือนะคะเป็นท่าเรือ ตรงนี้เขาก็สร้างใหม่ค่ะเขาก็สร้างใหม่ สร้างใหม่นะคะ ตรงนี้เขาสร้างโอ้เขาทำที่ให้เล่นน้ำตรงนี้นะคะนี่ มีบันไดลงเล่นน้ำ เอา มีบันไดลงเล่นน้ำรอบเลยค่ะ ไอ้ยะ น้ำก็ลึกอยู่นะคะเนี่ย สุดยอด ข้างบนก็มีนะคะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน โอ้ขึ้นทางไหนได้ ขึ้นบันไดต้องไปขึ้นแถบโน้น แม่ ต้องไปขึ้นแถบโน้นนะคะ ขึ้นแบบนี้นะคะ น้ำสวยไหมคะ น้ำใสนะเนี่ย น้ำใสนะ เชียร์บอกให้ ไปค่ะ แป๊วขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นมาข้างบนค่ะ ดาว โอเคนะคะ อุ้ย ขาสั่นเหมือนกันนะเนี่ยนี่เขาทำที่ไว้ให้เล่นน้ำนะคะไว้ให้อาบน้ำน่ะ เห็นไหม มีเป็นบันไดแบบนั้นลงรอบเลย รอบบริเวณนี้นะคะ สุดยอดอ่ะ นี่ก็ขึ้นมานั่งดื่มนั่งอาบแดด ปาร์ตี้ได้ De har en flaske rødvin.
Lige et øjeblik.
สวยไหมคะสวยไหม สวยไหม คนเยอะมากนู่น คนเยอะมาก
Skal lige, jeg har taststål der, der er ikke ret.
เดนมาร์ก This is Denmark โอ้ มีคนเล่นน้ำด้วยหนาว หนาวนะคะเนี่ย นี่ท่าเรือ สองท่านะคะ ท่านี้ด้วยท่าเรือ นู้นก็ท่าเรือค่ะ แต่ตรงโน้นที่มองเห็นตรงโน้นเป็น museum นะคะ เป็นที่เก็บรูปภาพ จะอีกฝั่งหนึ่ง คนเยอะ คนเยอะนะคะ เห็นไหม มาทางนี้ แดดส่องนะคะ แดดส่องออก ไปค่ะ ไป
Nej, jeg tror lige, vi skal ned. Nå.
สวยไหมคะ เขาทำดีมาก เขาทำดีมากนะคะ โอเคค่ะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย